จ๊ะเอ๋ อาจ๊ะเอ๋ คุณพ่อเจ้าขา คุณพ่อเจ้าขา ฮะ คุณพ่อเจ้าขา
ไม่เข้าหา
ไม่ใช่ คุณพ่อเจ้าขา
ไม่เข้าหา
ไม่ใช่ คุณพ่อเจ้าขา คุณพ่อเจ้าขา คุณพ่อ คุณ คุณ
ว่าคุณ
พ่อ พ่อ คุณพ่อเจ้าขา เอาหนมไหม
อะไร
เอาหนมไหม เรียกพ่อก่อน คุณพ่อเจ้าขา คุณ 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 พ่อ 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 ซุปเปอร์แมนไปไหนลูก นางเงือกแล้วเนี่ย อย่าไปไกลนะลูก เชอ เรียกพ่อสิลูก
แม่ชี
คุณพ่อ
แม่
ทำไมเรียกคุณแม่ตลอดเลยล่ะ คุณพ่อ
แม่
คุณพ่อเจ้าขา
ไม่เข้าหา
<laughs> คุณ
คุณ
พ่อ เรียกคุณแม่ตลอดเลย ไม่เรียกพ่อเลย คุณพ่อเจ้าขา
ไม่เข้าหา
คุณพ่อเจ้าขา
ไม่เอาหา
คุณพ่อ
ไม่เอาหา
คุณพ่อเจ้าขา
ไม่เอาหา
คุณแม่เจ้าขา
ไม่เอาหา
ลูกสาวแอบเปิดตู้เย็น เปิดไปแล้ว มาเอาผลไม้ <laughs> อร่อยไหมลูก
เลย
ปิดเองด้วยจ้า กินเองเลยจ้า รักพ่อไหม
พ่อ
รักแม่ไหม
แม่
คุณพ่อเจ้าขา
ไม่เอาหา
คุณพ่อเจ้าขา
แม่เอาหา
คุณพ่อเจ้าขา
แม่เอาหา
คุณพ่อ
แม่
รักคุณพ่อ
ถ้าผมพูด
โอเค รักคุณพ่อ
ฮะ
ทำผีหลอกสิ ทำผีหลอก ทำผีหลอกเร็ว ผีหลอก ทำผีหลอก
นอนก่อนนะอาจารย์เด็กนอนก่อนนะ อาจารย์เด็ก ไม่ ไม่ ไม่
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาค่ะ
เอาไหม
ไม่เอา
เอาไหม
ไม่เอา
เอาไหม